มาดูนะครับม่วงเขียวจะได้เป็นผู้โยนก่อน ลูกนี้ ให้ โอเคนะครับร้องวัวแดงไปนะครับร้องวัวแดง ลูกนี้ไปนะครับมองช่องครับร้องวัวแดงจ่ายมาติดม่วงเขียวโอ้โหลูกนี้ม่วงเขียวเก็บบอลนะครับติดร้องวัวแดงร้องวัวแดงเวียงก็ยิงลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ ออกหลังไปนะครับเป็นลูก ต่อเตะจะเส้นตูของม่วงเขียวครับม่วงเขียวมาเลยครับตอนนี้จ่ายไปด้านข้างเลยม่วงเขียวนะครับ โยกไปด้านข้างกลับไปแล้วลูกนี้ ติดร้องวัวแดงครับร้องวัวแดงลูกนี้ยังได้ยิงครับลูกนี้เข้าหน้าต่างไป ลูกตั้งเตะจากเส้นตูของม่วงเขียวนะครับ อายุบาใช่เป็นเพียงตัวเลขครับมาเลยครับลูกนี้ ม่วงเขียวล็อกครับล็อกไปล็อกมาครับม่วงเขียวโยกซ้ายเข้าไปได้คืนหลังไปโยนไปที่ศูนย์หน้าครับ ลูกนี้ออกไป ตอนนี้เครื่องทั้งสองคนยังบ่ฮ้อนนะครับโยนไปใหม่ครับร้องวัวแดง ร้องวัวแดงว่าจะได้บอกเพื่อนครับร้องวัวแดง โยนจังหวะจังหวะเดียวโอ้โห ผู้สร้างประตูรับไม่ได้ครับ มองซ้ายมองขวาครับ ถูกมาเลยครับเล่นเร็วนะครับโอ้โหมาเลยม่วงเขียวเก็บบอลนะครับม่วงเขียวครับจะจ่ายขึ้นไปติดร้องวัวแดงร้องวัวแดงก็พักบอลนะครับม่วงเขียววิ่งเบียดไปลูกนี้ปล่อยออกไป เป็นลูก ตั้งเตะนะครับจากประตูนะครับของม่วงเขียว ลูกนี้ม่วงเขียวเคาะมาข้างสั้นๆเลยครับม่วงเขียวมองเพื่อนเลยครับลูกนี้โยกครับโยก โยนมาให้สุดหน้าครับลูกนี้เลยไปหมดครับลูกนี้ เสียดายแดดแดดออกถ้าอย่างแฟนมาดิหมด ลูกนี้ใหม่ครับลูกนี้ร้องวัวแดงโยนขึ้นมาขึ้นโค้งครับโดยม่วงเขียวครับลูกนี้ปล่อยขึ้นโยนขึ้นไปนะครับร้องวัวแดงหักบอลไว้จะเก็บบอลครับบอลแดงตวัดยิงครับลูกนี้ติดครับ ปล่อยออกไปได้ลูกนี้ทุกทุ่มหัว ทุ่มเข้ามาลูกนี้ยังออกติดม่วงเขียวครับม่วงเขียวติดร้องวัวแดง ลูกนี้ออกหลังไป
พ่อเบรกเกือบหน้าทิ่มเลย
ลูกนี้มาดูครับ ลูกตั้งเตะเล่นเร็วตัวนี้ครับ จ่ายไปที่ ดีของสนามครับโยนให้สุดหน้าเลยครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ถูกสกัดออกไปไปทางข้างเลยครับ สุดเด็กครับ ไปครับม่วงเขียวได้ทุ่มครับทุ่มเข้ามาม่วงเขียวเจ้าเล็กครับลูกนี้ คือหลังไปโอ้โหรับบอลได้ลูกบอลพลาดครับลูกนี้มีโอกาสจ่ายขึ้นมาครับลูกนี้ลูกนี้ยังโอ้โห ลูกนี้โอ้โหด่าเลยครับตอนนี้ เดินเลยครับ เดิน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  เออนักกีฬาดูครับม่วงเขียว โอ้โห ได้ก่อนได้ก่อนไว้ก็เปลี่ยนตัวนักกีฬา ตอนนี้ ตอนนี้ด้านหลังก็สนุกสนานครับเชียร์ครับ เหลียวพวกระวังเร็วพอเป็นเกลียวหน่อยหลังหน้าก็ดีพอหลังก็ดีพอ มาดูครับใหม่ครับมุกเขียวก็มาเองครับมุกเขียวลูกนี้ยังครับของบอลครับมุกเขียวจ่ายมาตรงกลางครับหมายเลขสิบครับจ่ายขึ้นหลังไปผู้รักษาประตูเลยครับรับมาได้ครับลูกนี้ออกเพื่อนนะครับ ขวางเข้ามาทันทีครับเจ้าเล็กครับหมายเลขสิบครับดีโยนมาตรงกลางโอ้โหลูกนี้พลิกไปครับติดร่องวัวแดงครับร่องวัวแดงยังคลองบอลนะครับร่องแดงโยกครับร่องวัวแดงครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ออกไปก่อนครับลูกนี้ ได้ครับลูกนี้ลูกคอนเดอร์ครับลูกเตะมุมลูกนี้ของร่องวัวแดง บาดูลูกนี้ครับอันนี้อาวุโสโอเคโยนขึ้นมาขึ้นโค้ง ลูกนี้ เปลี่ยนแดนทุ่มครับโมเขียวได้ทุ่มนะครับ ตอนนี้ด้านหลังก็สนุกสนานครับไปทุ่มเข้ามานะครับโมเขียวว่าได้โยกครับเจ้าเล็กครับโยกไปยิงดอกบอลขึ้นไปสู่หน้าครับตอนนี้แรงเกินไปที่ออกหลังไป แล้วเข้า ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะจากนะครับในกรอบประตูครับของ ผู้ช่วยหนึ่งครับมาได้โยนขึ้นมานะครับร่องวัวแดงร่องวัวแดงลงไปจ่ายขึ้นมานะครับลูกนี้ติดมงเขียวครับมงเขียวโอ้โหนี่ฟาวไปครับลูกนี้ผูกไทยแน่นอนครับ ลูกนี้ผูกไทย ลูกผูกไทยก็ลูกสูตรครับผูกไทยใส่สูตรครับลูกนี้มาดู จังหวะดีโอกาสค่อนข้างที่จะ ขึ้นนำได้หรือไม่ครับโดยลูกนี้ของม่วงเขียวนะครับมาแล้วครับตอนนี้แดดมาแล้ว ม่วงเขียวจะทำประตูได้หรือไม่ครับมาดูลูกสูตรลูกนี้ครับขอสั้นๆโอ้โหมันสั้นเกินไปครับไปครับรองแรงจ่ายไปโอ้โหแรงเกินไปลูกนี้ออกหลังไป สวัสดีทุกท่านนะครับเข้า ใกล้ชิงชนะเลิศแล้วเราต้องเตรียมตรงนะฮะกลางตรง กลางสนามทุกทีมนะครับ กลางมาเลยครับหมายเลขสี่สิบของรองแดงครับไปไปได้โยนติดมงเขียวมงเขียวไปเองครับล็อกไปมงเขียวไปเองครับมงเขียวลูกนี้ไปแล้วจ่ายเจ้าเล็กครับลูกนี้ล็อกซ้ายครับหมายครับวิ่งตามแล้วหมายเลขสองโอ้โหลูกนี้โยนไปครับว่าไปแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ ตอนนี้นะครับลูกนี้ ได้โยนขึ้นไปครับร่องวัวแดงโยนขึ้นไปครับลูกนี้ขึ้นครับม่วงเขียวครับลูกนี้ ลูกนี้ออกไปนะครับ ร่องวัวแดง ทั้งสอง ทีมยังสกอร์ยังที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์รอลูกนี้ขึ้นไปครับม่วงเขียวตวัดไปร่องวัวแดงครับได้บอลครับลูกนี้ล็อกไปครับยังไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้ กันไปครับลูกนี้ ไปนะครับตอนนี้ ทั้งสองทีมนะครับสกอร์ยังที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับระหว่าง ม่วงเขียวร้องวัวแดงไปครับม่วงเขียวลูกนี้ไปนะครับม่วงเขียวไปแล้วมองเพื่อนโยนขึ้นไปโอ้โห อันนี้ไปลงซักเพชรบูรณ์ครับเลยไปหมด มาร้องวัวแดงอาศัยเจ้าอยู่ครับโอ้โหโยนมาถึงครับติดม่วงเขียวมาแล้วครับม่วงเขียวเขียวแล้วก็สาดจังหวะเดียวเหมือนกันครับนี่อู้ว่าแล้วครับ บอลครับบอล ตอนนี้ โอ้บอลออกก่อน ตอนนี้สัตว์จังหวะเดียวมาเลยครับลูกนี้ขึ้นโคกเลยม่วงเขียวลูกนี้โคกออกไปนะครับ ลูกนี้ โซโซโซอยู่ก็เอาตาพอให้แล้วงอกอยู่ตลอด สนุกสนานครับงานการเชียร์กีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลร่องวัวแดงครับกีฬาประจำปีครับ มาครับร่องวัวแดงลูกนี้เหยียบไปครับร่องวัวแดงร่องวัวแดงครับร่องวัวแดงใจขึ้นหลังไปเจ้าดึงครับโยนขึ้นมาติดม่วงเขียวม่วงเขียวติดร่องวัวแดงร่องวัวแดงซัดเจ้าเดียวร่องวัวแดงไปติดม่วงเขียวครับลูกนี้ขึ้นโคกออกไป ครับต่อไปดูลูกนี้ครับลูกคอนเดอร์ลูกเต็มมุมเนี่ยมันระยะสั้นครับอีกโค้งขึ้นมาเอาอยู่โอ้โหยังโดนนะไปครับร่องวัวแดงก็ได้ครับร่องวัวแดงจ่ายขึ้นไปเบื้องกลางครับติดร่องวัวแดงได้ครับร่องวัวแดงพอลูกนี้โยนขึ้นมาติดม่วงเขียวครับร่องวัวแดงได้ครับร่องวัวแดงตุกลงไปลูกนี้ มาครับร่องวัวแดงครับม่วงเขียวครับต้องถอยนะครับ ตอนนี้จะทำประตูได้หรือไม่ครับร่องวัวแดง โยนขึ้นมาครับรองบัวแดงนักกีฬาทั้งสองที่มัน เคาะสั้นๆโยนขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ยังยังขึ้นมาลูกนี้ ลูกนี้ปล่อยออกหลักไป ทั้งสองทีมพยายามนะครับพยายามที่จะทำสกอร์ให้ได้ครับถ้าเสมอกันในเกม ดวลจุดโทษทันทีเล่นเร็วไปครับม่วงเขียวครับม่วงเขียวมาม่วงเขียวครับเลาะไปลูกเขียวลูกนี้เลาะซ้ายเลาะขวาครับเลาะไปเองครับลูกนี้ฝ่าไปครับลูกนี้ ระยะกึ่งสนามครับของม่วงเขียวครับลูกนี้เจ้าเล็กครับ เจ้าเล็กจะเป็นผู้โยนเข้าไปนะครับลูกนี้ โยนขึ้นไปผู้รักษาประตูของร่องแดงรับได้เล่นเร็วทันทีครับเล่นเร็วเข้าไปขึ้นโค้งครับสองสองข้างครับลูกนี้โอ้โห ออกไปครับม่วงเขียวได้ครับลูกนี้ ตอนนี้ร่องแดงเปลี่ยนตัวครับก็อีเนี่ยรอบไปชิงชนะเลิศเปลี่ยนตรงกลางอย่างเดียวครับนักกีฬา ไปนะครับม่วงเขียวลูกนี้ว่าได้สัตว์จังหวะเดียวเข้ามาครับลูกนี้ ได้ครับม่วงเขียวลูกนี้ลูกคนเดียวลูกนี้ ดุมเข้ามานะครับ ลูกนี้ขอสั้นๆลูกนี้ออกไปครับทุ่มมาลูกเจ็ดโมงครับลูกโอ้โห มาเลยครับลูกนี้ ยังอยู่ เอาละสัตว์จังหวะเดียวโอ้โหไปแล้วครับเจ้าโยนยิงลูกนี้แต่มันยิงได้หรือไม่ครับลูกนี้มีโอกาสต้องลุยครับมีโอกาสยังพอดีครับร่องแดงครับสาดจังหวะเดียวโอ้ ไปเลยลูกนี้ครับ ลูกนี้ซ้ำเข้าไปนะครับโดยเจ้าอยู่ หมายเลขสิบครับ เขาตึงบ่เหลียวถ้าเหลียวเขาเจ็บคอดู กันลูกนี้ติดโอ้ว่าแล้วนะครับ ลูกนี้ ลูกนี้โดนนะครับลูกนี้ได้ลูกคอนเนอร์ลูกเต็มของม่วงเขียวครับมีโอกาส แก้ประตูขึ้นแน่นอนครับลูกนี้มาดู โยนขึ้นมาโอ้โห ลูกนี้เกือบไปครับลูกนี้ ลูกนี้ออกไปครับม่วงเขียวครับยังไม่ทุ่มครับ โดยหมายเลขสิบสองครับหมายเลขสิบสองไปเองครับลูกนี้เบียดกันขึ้นไปจ่ายคือหลังไปหมายเลขสามสิบครับลูกนี้ จ่ายออก ด้านหลังไป ได้ลูกนี้ หวานครับลูกนี้ คอร์เนอร์ของร่องบัวแดงครับ มาสั้นๆมีโอกาสนะครับลูกนี้ ประตูที่สองได้หรือไม่ก็ติดมงเขียวมาครับติด มาครับลูกนี้โอ้โหลูกบีดก็มีหลายที่ ก็ต้องฟังครับฟังเสียงลูกบีดของเขาอย่างเดียวครับ นักกีฬาฟังในในสนามครับอันนั้นมันออกสนามโอ้ ตายครับมาเลยโยนขึ้นมามุเขียวครับมุเขียวลูกนี้ดอกจ่ายขึ้นหลังไปมุเขียวครับโยนขึ้นมาลูกนี้โอ้โหบีดขึ้นมาติดร่องแดงกระดกไปครับติดมุเขียวสาดจังหวะเดียวยิงลูกนี้โอ้โห หมายเลขสามสิบของมุเขียวครับ สาดจังหวะยิงมาเลยครับร่องแดงโยนไปครับออกไปขอบคุณน้องๆนะครับเก็บบอล จิตอาสาครับน้องๆเล่นเร็วทันทีเลยมุกเขียวครับดูดี สกอร์ตามหลังครับร้องวัวแดงไปลูกนี้ใจโยกมาด้านข้างครับม่วงเขียวลูกนี้ไปครับม่วงเขียวหมายเลขสิบสองครับมองเพื่อนนะครับจ่ายไปตรงกลางได้นะครับหมายเลขสามสิบโอ้โหลูกนี้ติดร้องวัวแดงไปอย่างนี้ครับร้องวัวแดงหมายเลขสิบเจ้าลุยครับหมายเลขสิบแปดนะครับลูกนี้โยนขึ้นไปนะครับติดครับเจ้าลุยยังได้ครับลูกนี้โยนขึ้นไปไปครับคุยยูครับโอ้โหจ่ายขึ้นหลังไปครับลูกนี้เจ้าดิงยิงลูกนี้ลูกนี้โอ้ โยนแบกก็ไต่เข้าไปแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ไปแล้วครับรองบัวแดงขึ้นนำมงเขียวไปครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ เกมยังมีเยอะครับ มงเขียวก็บอลน้อยหน้าครับยิงครับ มาแล้วครับป้ายสียัง ดูดีครับ ขอบคุณน้องๆนะเก็บบอล ลูกนี้ในกรอบครับ โยนจังหวะยาวขึ้นมาครับติดครับรองแดงลูกนี้โค้งขึ้นไปลูกนี้อยู่ ตอนนี้ครับตามเริ่มเกมใหม่ครับมุกเขียวมาได้ความพยายามไป ล็อกซ้ายล็อกขวาครับไปครับจาก ล็อกไปล็อกมาลูกนี้ไปครับมุกเขียวมองครับไปด้วยใจขึ้นหลังมากกันลงไปตรงนี้ครับสูตรหน้า ติดรองบัวแดงลูกนี้ออกไป ลูกนี้ โยนขึ้นบานครับตอนนี้ นักกีฬานะครับนักกีฬาฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ โยกไปครับตอนนี้โอ้ย มาเลยครับเราต้องบี รองแดงครับลูกนี้ลูกคนลูกเต็มมุมลูกนี้ โจงขึ้นไปขึ้นโค้งครับลูกนี้ออกข้างไปครับ บทขึ้นแรกไปรองแดงครับขึ้นนำมุกเขียวไปสองประตูต่อศูนย์น้ำมาเพมาทางกลางต้นขึ้นไปทางหลัง